ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สาม ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดใน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่ง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป ขออำนาจ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาล กระแสการสวดประกาศรัตนปริตรของข้าพเจ้าในเวลานี้ ให้รับรู้ถึงเทพมหาราชทั้งสี่ พร้อมทั้งยักษ์ ครุฑ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ นาค และเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมด จงร่วมกันกระทำพระปริตรพร้อมกับข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐได้บัญญัติไว้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงรับเอาอาชญาแห่งพระปริตรนี้ กระทำความเป็นสวัสดิมงคล ให้เกิดขึ้น เพื่อคุ้มครอง ป้องกัน รักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติ เทวดาทั้งหลายในแสนโกฏิจักรวาล ยอมรับเอาอาชญาแห่งพระปริตรเพื่อกำจัดภัยสามประการ อันเกิดจากโรคภัย อมนุษย์เบียดเบียน และการดำรงชีพที่ฝืดเคือง พระปริตรนั้นคือรัตนปริตร ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงทำใจให้เบิกบาน รับฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้นขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวทิพย์จงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ฉะนั้นขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวทิพย์จงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใด อันประณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจ และรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใด อันสิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีตสิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่าเป็นธรรมสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสาวกของพระสุคตเจ้าผู้เป็นพระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่อันสัตตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้วท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักขิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมากข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระอรหันต์เหล่าใด มีใจตั้งมั่นดีแล้วในพระศาสนาของพระพุทธโคดมเป็นผู้ปราศจากความอาลัยพระอรหันต์เหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงอย่างเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยอยู่เสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากที่ทิศ ฉันใด บุคคลเหล่าใด ได้เห็นอริยสัจสี่พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตตบุรุษ ผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยโลกธรรมฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระโสดาบันเราใด รู้แจ้งอริยสัจสี่ที่พระศาสดา ผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้วถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้น จะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปดข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ความเห็นผิดในกายสักกายทิฏฐิ ความสงสัยในพระนิพพานวิจิกิจฉา ความถือผิดอย่างงมงาย ศีลพัตตปรมาสอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้วพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียวอันหนึ่งพระโสดาบันเหล่านั้นเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นยังทำบาปกรรมทางกาย วาจา หรือใจอยู่บ้าง เพราะความพลาดพลั้งท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พุ่มไม้งามในป่าที่ผลิยอดออกสะพรั่งในช่วงเดือนแรกของฤดูร้อน ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แสดงธรรมอันประเสริฐเพื่อให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็อุปมา เหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญา ฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมได้แสดงธรรมอันประเสริฐ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใด สิ้นแล้วกรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มี พระอรหันต์เหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้วมีความพอใจ งอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพาน ดับสนิท เหมือนดวงประทีป ฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใด สถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใด สถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว